นกน้อย ในวันวาน เหนือทะเลสีคราม โบยบินเคียงกันอย่างอิสระ
ช่วยฟังคำขอของฉันหน่อยได้ไหม ฉันจะไปให้ก็ได้ การผจญภัยไง มาเร็ว ทางนี้ทางนี้
ถ้าฉันผล็อยหลับ ก็ปล่อยไว้อย่างนั้นไม่ต้องปลุกนะเข้าใจ วุ่นวายจริง ก็บอกว่าอย่ามาจับไงเล่า นายนี่เป็นคนดีกว่าที่คิดไว้อีกนะ
กำลังตามหาของอยู่ค่ะ อ๋อ แล้วก็กำลังตามหาสิ่งที่ใจเรียกร้องด้วย
มีเพียงแสงเจิดจ้านั้น ที่ฉันไม่เคยลืมเลือน แล้วเธอมีเหตุผลอะไรถึงได้มาที่นี่ เกาะเล็กๆที่ห่างไกลแห่งนี้
จะเริ่มออกอากาศปี 2025